ก็มาถึงตอนที่สองที่ว่าเพื่อมนุษย์ ได้สิ่งที่ดีที่สุด ที่มนุษย์ควรจะได้รับ หรือตามที่ชีวิตนี้มันจะได้รับมันอาจจะได้รับ ที่อะไรเป็นสิ่งที่ดีที่สุด นี่ก็เป็นคำที่ ทิ้งไว้ อย่างกำกวม คือมีความหมายกว้าง แล้วแต่ใครมันจะไปตีความอย่างไร แต่ถ้าตีความผิด มันก็เข้าใจไอ้สิ่งที่ดีที่สุดนั่นผิด มันก็ไปเอาสิ่งที่เลวที่สุด มาเป็นสิ่งที่ดีที่สุดก็ได้ เหมือนกับพวกที่เห็นกงจักรเป็นดอกบัว นั่นเราจะต้อง เล็งถึง สติปัญญาที่ถูกต้อง เราไปคว้าเอาสิ่งที่ดีที่สุดที่ถูกต้องสำหรับมนุษย์มา แต่ถึงอย่างไรก็ดี จะยอมให้ได้ว่าไอ้สิ่งที่เรียกว่าดีที่สุดนี้ ก็ยอมให้เป็นขั้นตอน ตามที่ มนุษย์ นั่นจะรู้จักได้อย่างไร เพราะว่าเราจะไปเกณฑ์ให้มนุษย์คนหนึ่ง รู้จักสิ่งใดสิ่งหนึ่งทีเดียวหมดตลอดสายนั้นเป็นไปไม่ได้ ยิ่งสิ่งที่เรียกว่าความดีหรือความดีที่สุดนี้ด้วยแล้วมนุษย์ไม่อาจจะรู้จักได้ว่ามันคืออะไรทีเดียวตลอดสาย เพราะฉะนั้นเขาจะรู้ เพียงเท่าที่สติปัญญาของเขามีอยู่ในขณะนั้น ว่าอะไรดีที่สุด แล้วต่อมาสติปัญญาก้าวหน้าเขาก็เลื่อนต่อไปได้ว่าอะไรดีที่สุดอะไรดีที่สุดอะไรดีที่สุดเป็นลำดับลำดับไป จนกว่าจะถึงสิ่งที่ดีที่สุด ซึ่งเมื่อกล่าวตามพุทธศาสนาแล้วก็คือชีวิตนิรันดรอีกนั่นเอง ชีวิตที่เข้าถึงความเป็นนิรันดรไม่ไม่ไม่มีเกิดไม่มีตาย แต่ทีนี้เรายัง จะต้องนึกถึงไอ้คนที่ยังเข้าถึงชีวิตระดับนั้นไม่ได้ หรือเข้าถึงความดีที่สุดในระดับนั้นไม่ได้ จึงต้องผ่อนผันให้ด้วย ตอนที่สามของบทนิยามนี้ว่า ทุกๆขั้นตอน แห่งวิวัฒนาการของเขา คือ ให้เขาได้รับสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับมนุษย์ ทุกๆขั้นตอนแห่งวิวัฒนาการของเขา คำว่าวิวัฒนาการนี้ เราจะ ถือเอา ความหมายไหนก็ได้ ถ้าความถ้าถ้าวิวัฒนาการของมนุษยชาติ คือมนุษย์ทั้งหมดแล้วไอ้ขั้นตอนนั้นมันก็ไกล คือนับ มาตั้งแต่ว่ายังเป็นสัตว์เดรัจฉาน แล้วก็เป็นครึ่งคนครึ่งสัตว์แล้วก็เป็นมนุษย์ในยุคแรกๆยังเรียกว่ามนุษย์ คนป่าคนดอยอะไรก็ตามเรื่อยๆมาจนเป็นมนุษย์ที่มีความเจริญ แล้วก็จะเจริญยิ่งขึ้น จนเป็นมนุษย์สูงสุด อย่างนี้ก็เรียกว่าทุกขั้นตอนแห่งวิวัฒนาการด้วยเหมือนกัน แต่อาตมายังไม่ประสงค์อย่างนั้นเพราะว่านั่นมันก็เป็นเรื่องที่ไกลเกินเอื้อม เกินแขนของเราจะเอื้อมไปถึงได้ ก็เอาที่ใกล้ๆดีกว่า ทุกขั้นตอนแห่งวิวัฒนาการนี้ หมายความว่า ตั้งแต่คลอดออกมาจากท้องแม่ แล้วก็มีวิวัฒนาการเรื่อยมาเรื่อยมาเรื่อยมา จนกว่าจะ ตายเข้าโลงไป มันเป็นวิวัฒนาการด้วยเหมือนกัน จะมีกี่ขั้นกี่ตอนนั่นมันก็แล้วแต่เราจะพูด หรือจะแบ่งจะจัด ตามเรื่องที่ ต้องการจะจัด เอาเป็นว่าระยะของวิวัฒนาการนี้ นับตั้งแต่คลอดออกมาจากท้องแม่ จนถึงตายเข้าโลง คนนั้นจะเป็นพระอรหันต์ได้ทันแก่เวลาหรือไม่ทันแก่เวลานั้นมันก็อีกเรื่องหนึ่ง แม้ว่าจะเป็นพระอรหันต์ได้ทันแก่เวลามันก็ยังอยู่ในระยะที่ว่า นับตั้งแต่คลอดจากท้องแม่ จนไปถึงเวลาที่ตายเข้าโลง ในระยะเท่านี้ก็ลองแบ่งออกไปดูว่ามันมีกี่ขั้นกี่ตอน นี่เป็นหลักสำหรับมุ่งหมายในชั้นนี้ ในมันในระยะแรกของการศึกษา การที่จะถือว่าตั้งแต่อยู่ในครรภ์อย่างนี้ มันมากเกินไปและมันอธิบายยาก จะนับตั้งแต่ยังอยู่ในครรภ์แล้วก็คลอดออกมาจากท้องแม่แล้วก็จะเน่าเข้าลงไป ในระยะที่ยังอยู่ในครรภ์นั่นจะมีการศึกษาได้อย่างไรมันพิสูจน์ยาก เพราะฉะนั้นตัดออกไปจะได้ตัดทิ้งออกไปจะได้ให้เหลือแต่ว่าตั้งแต่คลอดออกมา จนถึงเข้าโลง มันจะมีอยู่กี่ขั้นกี่ตอน ขอให้มันเป็นความถูกต้องที่สุด หรือดีที่สุด ทุกขั้นทุกตอนก็แล้วกัน